หน้าร้อนปีนี้มันแปลกว่า มันร้อนกว่าที่เคยร้อน
ช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปกติหรือเกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่ได้ ถ้าน้อยกว่าเจ็ดวันเนี่ย สิ่งที่ดี
คือตอนนี้เราต้องแยกกันก่อนเนาะอากาศร้อนเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงขึ้นจาก climate change อย่างที่เรารู้อยู่แล้วมันไม่ได้หมายความว่าปีนี้ร้อนปีหน้าจะต้องร้อนกว่าปีนี้ปีถัดไปต้องร้อนกว่าปีก่อนหน้านี้มันอาจจะสวิงขึ้นลงแต่แนวโน้มของมันคือมันจะขึ้นบางทีเรารู้สึกว่าทำไมอุณหภูมิในช่วงเดือนมกรา ปีก่อนหน้านั้นไม่มีหน้าหนาวเลยทำไมปีนี้ก็ยังมีหน้าหนาวมันกลับมาแล้วเหรอไม่ มันก็แค่สวิงขึ้นและลงแต่มันมีแนวโน้มที่จะขึ้นแน่ๆอันนี้คืออันนึงที่อุณหภูมิที่เรารู้สึกได้เนาะคราวนี้ไอ้หน้าร้อนปีนี้มันแปลกว่า มันร้อนกว่าที่เคยร้อนเนื่องมาจากตอนนี้ก็พยายามจะหากลไกเหมือนกันนะว่าอะไรทำให้หน้าร้อนปีนี้มันดูร้อนกว่าปกติเยอะ เมื่อเทียบกับไอ้ช่วงหน้าหนาวที่เรารู้สึกว่ามันมีหน้าหนาวที่ยาวนานหน่อยเนาะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกได้ถึงถึงถึงแบบนั้นเนาะแต่กลับกลายเป็นพอหน้าร้อนมันก็ร้อนได้สุดเหมือนกัน อันนี้คืออันหนึ่งที่ต้องเข้าไปดูว่า ปรากฏการณ์ในมหาสมุทรอย่างเอลนิโยลานิญามันมาทำให้อุณหภูมิในฤดูกาลมันสูงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ต้องแยกก็คืออุณหภูมิอะยังไงมันก็ร้อนมีแนวโน้มที่จะร้อนขึ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือปริมาณฝนนี่แหละ เพราะว่าปริมาณฝนเนี่ยเมื่อเราคำนวณจากค่ายาวนานเป็นร้อยปีเลยนะ ปริมาณฝนมันไม่มีแนวโน้มว่ามันจะมากหรือน้อยมันแค่ ขึ้นและลงกลับไปกลับมารอบเส้นเฉลี่ยอันนึงนั่นหมายถึงว่าในบางปีปริมาณฝนรวมมันอาจจะสูงจนเกิดน้ำท่วมบางปีปริมาณฝนน้อยมากจนเกิดภัยแล้งยาวนาน แล้วเราก็คาดเดาไม่ได้ว่าไอ้ปีหน้ามันจะมากหรือน้อย
เพราะว่าจริงๆแล้วการคาดการณ์เนี่ยมันค่อนข้างแปรปรวนค่อนข้างเยอะ ถึงแม้เป็นเอลนิโยลานีญาก็ตามจะมีบางพื้นที่ที่แล้ง บางพื้นที่ที่ฝนเยอะ อุณหภูมิที่ต่างกันระหว่างเหนือกับทางทางกลางเนี่ยถ้ามันต่างกันมากเนี่ยมันจะขัดแย้งกัน คือมันจะไม่ได้บอกว่าแล้งอย่างเดียวหรือท่วมอย่างเดียว ซึ่งต่อไปเนี่ยตอนเนี้ยกำลังเริ่มลงแล้ว อุณหภูมิผิวน้ำทะเล ที่เป็นตัวเอลนิโยลานีญาเริ่มลงแล้ว และมีแนวโน้มจะเป็นกลางและอาจจะเป็นลานีญาได้ และขณะนี้ตัวแปซิฟิกทางเหนือค่ะที่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าอุณหภูมิมันเย็น ถ้ามันยังเย็นอยู่ก็มีแนวโน้มว่าช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปกติหรือเกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่ได้ อันนี้คือ กรณีกรณีหนึ่งที่ เรียกว่าการคาดการณ์สภาพภูมิอากาศต่างๆเนี่ย เรียกว่าแนวโน้มเป็นลักษณะนั้น